ป๊าด ลุงชัย เขาเอาช้างมาตัวนั้น ช้างตัวบักใหญ่หนึ่งนั่น
เฮ้ย ช้างอยู่ไส
君の虜になってしまえば
มึงเฮ็ดอีหยังนี่ตั้ม
เอ้า มึงคือฮ้ายกูแท้
มึงเฮ็ดอีหยังแนวนี้
เอ้า เฮ็ดหยังกะ
เฮาเป็นหมู่กันเด้นี่ กลางเว็นแสกๆ มึงเห็นบ่นี่ มึงเฮ็ดหยังแนวนี้ บ่อายคนบ่ๆ
ก็หยอกซื่อ
มึงหยอกอีหยังแนวนี้
เอ้า ก็เห็นว่าเป็นหมู่กัน แต่หยอกกันบ่ได้ซั่นบ่เดี๋ยวนี้
สิมาหยอกอีหยังแบบนี้ หยอกแบบอื่นบ่ได้บ่
เอ้า กูขอโทษ
บ่ต้องมาขอโทษกูเลย
บ่ได้ตั้งใจ ก็แค่หยอกซื่อ
ๆ บ่ บ่ต้องเลย โอ้ย บ่มักเลยแบบนี้
เอ้า
บ่มักเลยนิสัยแบบนี้
เอ้า อาจ หยอกซื่อๆ บ่ได้บ่ เอ้า
บ่ใช่ละ
โอ้ เครียดนี่ข่อยเสย
ห่านี่ เฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ นี่เฮ็ดแนวบ่เป็น คือ เขินเป็นอยู่นี่ หอมแก้มกูห่ามันนี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มันเป็นหยัง คือเขิน มันเขินอีหยัง
ไผเขิน
แม่นบ่ มาแอบเขินอยู่นี่บ่
เขินอีหยังกู
นี่ สรุปมึงเครียดหรือมึงเขินเนี่ย
เขินอีหยัง กูมาเด็ดนี่ เห็นยอดมันอันนี้ กูว่าสิเด็ดไปทิ้งนี่
สิเด็ดไปทิ้ง
เออ
ผู้ใดพาเด็ดยอดใบไม้ไปทิ้ง
บ่ต้องมาเว้าเลย มึง กูบ่คุยกับมึงดอก สองคนเลย
แม่นบ่
เออ บ่ต้อง
แม่นติ
เพื่อน เฮ้ย ใช่ปะ
สรุปมันเขินแม่นบ่นี่
เออ
โอ้ บักห่านี่ปากแข็งแท้วะ
เออ
โอ้ย
เพื่อน
ไป ไป นำก้นมันก็ดูเขา